กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเรายิมซานเองนะคะ วันนี้เราอยู่ใน เฟสเทลไม่ใช่สิ มันเป็นจักรวาล มันไม่ใช่จักรวาลเป็นตัวละครที่เราสร้างขึ้นมา มันเกี่ยวข้องกับเฟสเทลนะ เฟสน่ะที่มันอยู่กับไอ อยู่กับอิงแซนน่ะ รู้จักปะ ก็เราจะอันนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ อันนี้ชื่อ โซเซน ทำไมกูคิดชื่อได้ไงวะ ก็โซเซนนั้นเป็นเหมือนเฟสแซน แต่ในจักรวาลของอิงเดอะชาร์ลพิแซนนั้น เขาอาจจะเปลี่ยนไป เพราะการช่วย เพราะเขาได้ช่วยเหลือตัวฉันที่ถูกขังไว้ในแบ็คโวล ก็เลยทำให้เขาเปลี่ยนไปอย่างนี้อย่างที่เห็น อ่าฮะ ใช่ แล้ว
มีข้อข้องใจอยู่ตรงหนึ่งก็คือเฟสแซนในจักรวาลนี้จะแตกต่างเปลี่ยนไป ก็คือผิวของตัวผิวของโครงกระดูกของเฟสแซนนั้นกลายเป็นสีดำทำให้เฟสแซนมีพลังเหนืออำนาจ และเป็นผู้ควบคุมแบล็คโวลเขาสามารถออกเข้ามาใหม่ได้ไม่หยุดสิ้น หรือสู้กับแซนโนทะเลาะกันไม่หยุดเพราะเรื่องอิงเดอะชาร่าพิแซนเพราะเฟสแซนเคยเห็นฉันในรูปร่างแบบที่ยังเป็นแบล็คโวลก็ ในจักรวาลนั้น ก็คือจักรวาลเดียวที่อิงแซนตายนั่นแหละ มันไม่ต่างกัน ฉะนั้นเฟสแซนเป็นผู้เฝ้ามิติไปเลย เพราะฉะนั้นเขาก็ช่วยเหลือเราได้เสมอ ถ้าหากมีใครไปหลงที่นั่น เฟสแซนก็จะส่งเด็กคนนั้นมาให้ฉันเพื่อดูแล ซึ่งเฟสแซนไม่ค่อยพอใจกับที่ไอ้เจ้าแซนโนมาเป็นผัวเราเท่าไหร่ ตรงนี้แหละ <laughs> ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของ Ink the Chara Fiction ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อ้อลืมไป เราขอโทษกับสิ่งที่เราเจอทั้งหมดนะ แล้วเราไม่ได้มาทำคลิปนานแล้วก็ต้องขออภัย อันนี้ยังค้างใจอยู่ และเราจะบอกตัวตนที่แท้จริงเราด้วย เพื่อไม่ให้สับสนกันนะคะ ก็ตามที่เห็นนะคะ ก็มีแม่กับฉันสองคน คนที่อยู่ข้างหน้าก็คือแม่ของฉัน คนที่อยู่ข้างหลังสุดนั่นก็คือฉันเอง ก็นะ อย่าด่ากันแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย